สวัสดีครับ ผมอิทธิพัฒน์บริษัท แลนเด็กซ์ วันนี้จะมารีวิวนาฬิกาตัวนี้นะฮะ เป็น นาฬิกา iamclock LED iamclock นะครับ รุ่น หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ดี นะฮะ หน้าจอสีฟ้า เป็นนาฬิกาขนาด ตัวเลข สองจุดห้า นิ้วนะครับ แสดงเวลาและอุณหภูมิใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะฮะ มีช่องใส่ถ่าน สาม เอ สี่ ก้อนเอาไว้สำหรับ backup เวลาสำรองไฟเมื่อไฟดับนะครับ แต่มันจะไม่แสดงหน้าจอเวลาไฟดับนะครับ คือสำรองระบบเวลาไว้เฉยๆนะฮะ แล้วก็ ขนาดของนาฬิกาอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะฮะ แล้วก็ เป็นนาฬิกาปลุกที่มีระบบ snooze นะฮะ มีรีโมทในตัวนะครับ ควบคุมจากระยะไกลได้ ควบคุมรีโมท ควบคุมโดยใช้รีโมทจากระยะไกลได้นะครับ ปรับความดังของเสียงปลุกได้สองระดับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ ทีนี้มา unbox กันก่อน นะฮะ สำหรับในกล่องนะครับ มีอะไรบ้าง โอเค เอาละ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็ มีตัวรีโมทนะครับ นะฮะ ตัวอะแดปเตอร์ นะครับ อะแดปเตอร์นี่ เป็น เอ ซี to ดี ซี นะครับ สายเนี่ยยาวประมาณ สาม เมตรนะครับ เพียงพอต่อการแขวนในผนังทั่วไป แล้วก็ลากไปถึงปลั๊กที่ใกล้ที่สุดนะครับ output เป็น สิบสอง โวลต์ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนาฬิกานะครับ นะฮะ ตรงนี้เขาติดแผ่นกันรอยไว้นะครับ นะฮะ แล้วก็ สุดท้ายจะเป็นตัวขาตั้ง นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้งานตัวขาตั้งให้ด้วยนะครับ เอา สำหรับรีโมทตัวนี้นะฮะ ใช้ถ่านรุ่นนี้นะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ หาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วไป หาซื้อไม่ยากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขนาดนาฬิกาตัวนี้กันนะครับ สำหรับขนาดของนาฬิกาตัวนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ความหนาที่ประมาณสามเซน นะฮะ ด้านหน้าด้านหลังตัวเรือนทำจากพลาสติกนะครับปกติ ด้านหน้าก็จะเป็น นี่ฮะแผ่นกันรอยแล้วก็ใสๆอยู่นะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เสียบปลั๊กจากตัวนี้นะครับจากแจ็คตัวนี้ ตรงนี้มี ช่องเอาไว้ให้เก็บสายได้นะครับ เราสามารถเก็บสาย แล้วก็ปลั๊กตัวนี้เนี่ย นะครับ สามารถฝากไว้ในนี้ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาเสียบดูกัน อ่าเมื่อเสียบปลั๊กนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค นะฮะอ่ะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะฮะเรื่องขาตั้ง นะครับเรื่องขาตั้ง ขาตั้งเนี่ยเอาไว้ใส่ตรงนี้จะเห็นช่องเอาไว้ใส่อยู่ สองช่องนะครับมันก็จะสามารถตั้งได้ลักษณะนี้นะฮะ แล้ว เมื่อเสียบขาตั้งตรงนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ด้านข้างก็จะออกเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อเสียบตัวขาตั้งไปแล้วนะครับด้านข้างก็จะออกเป็นลักษณะนี้นะฮะ สามารถวางได้นะครับสามารถวางตั้ง ตั้งได้นะครับตั้งบนโต๊ะได้สบายๆ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับ สำหรับการตั้ง เอาละครับหรี่ไฟลงเล็กน้อยเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนการทำงานของมันนะครับ นาฬิกาตัวนี้เนี่ย ประกอบด้วยโครงสร้างด้านหน้าเป็นพลาสติกกรอบเดียวทั้งหมดนะครับมีแผ่นกันรอยด้านหน้าด้านข้างไว้ นะฮะด้านหลังก็มี ช่องใส่ แบตเตอรี่ backup นะครับเป็น สาม เอ ทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับ มีช่องเอาไว้เก็บสายเสียบอะแดปเตอร์นะครับลักษณะนี้ มีรูที่เอาไว้เสียบขาตั้งนะครับสองรูนะฮะ มีป้ายโมเดลนะครับ มีช่องไว้สำหรับแขวนนะฮะแขวนผนังด้านบน สำหรับปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะมีปุ่มที่เอาไว้ปรับ สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปุ่ม alarm เป็นปุ่มที่เอาไว้กด เพื่อตั้งปลุกที่ตัวเครื่องนะฮะ ปุ่ม minute ปุ่มนาทีนะฮะ ปุ่ม hour ปุ่มชั่วโมงนะฮะ เป็นการตั้งนาทีกับชั่วโมงที่ตัวนาฬิกา สามารถกดตรงที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วก็มี alarm on off นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเราสามารถสั่งคำสั่งทั้งหมดนี้ได้ที่รีโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะกดไล่เป็นปุ่มทุกปุ่มให้ดู ก่อนอื่นเรากดให้มันหยุดกระพริบก่อนนะครับ กด hour สักทีก็ได้นะครับ มันก็จะหยุดกระพริบ การทำงานของนาฬิกาตัวนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า หนึ่งรอบเนี่ยประกอบด้วยช่องแสดงผลวินาทีนะครับ หนึ่งรอบก็หมายถึงหนึ่งนาที เดี๋ยวจะได้เห็นมันขยับนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ แสดงผลการปลุกข้างบนมี เอ เอ็ม พี เอ็ม เอ้ย มีแสดงผลเป็นฟังก์ชัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ เอ เอ็ม พี เอ็ม ด้านนี้สังเกตถึงจุดนี้นะฮะ แล้วก็อุณหภูมินะครับ ผมจะกดตัว สิบสอง ยี่สิบสี่ ให้ดูก่อน ปุ่มแรกนะครับ เลื่อน สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ อ่า เลื่อนแล้วนะฮะ สังเกตว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะตอนนี้มันตีหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนปุ่ม hour กับ minute เราสามารถกดตั้งเวลาตรงนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดู hour กับ minute hour นะครับ อ่า minute นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนกดเลื่อน minute เนี่ย มันจะ reset วินาทีเป็นศูนย์ให้เสมอนะครับ ทีนี้ตอนนี้ สิบสี่ นาฬิกาแล้วเนี่ย ถ้าเรามาปรับ สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ H นะฮะ เราปรับเป็น สิบสอง H มันจะขึ้น พี เอ็ม เห็นไหมฮะ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ พี เอ็ม นั่นหมายถึงเป็น เอ เอ็ม ถ้าปรับเป็น ยี่สิบสี่ ก็จะเป็น สิบสี่ นาฬิกานะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ โอเค ผ่านไป สาม ปุ่ม ถ้าเราจะตั้งปลุกล่ะทำยังไง ก่อนอื่น ถ้าเราต้องการให้มันปลุก เรามากด alarm on off ก่อนนะครับ alarm on ปุ๊บ จะมีเครื่องหมายกระดิ่งขึ้นตรงนี้นะครับ alarm off alarm on นะครับ จะตั้งปลุกยังไง กดปุ่ม alarm ค้าง แล้วกด hour กับ minute นะฮะ เดี๋ยวตั้งให้ดูนะฮะ กดปุ่ม alarm ค้างอยู่นะฮะ กด hour กด alarm ค้างอยู่แล้วกด minute ลักษณะนี้นะครับ โอเค การทำงานของปุ่มข้างหลังก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้เลยครับนะครับ จากนั้นเรามาดูรีโมทกันนะฮะ ตัวรีโมทจะใช้งานก็ง่ายๆฮะ ดึงสลักตัวนี้ออกเลย จะใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะ ตัวฐานที่จะใช้นะครับ ลักษณะของการจะเปลี่ยนฐานก็คือเอานี้ออกนะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ตัวฐานจะใช้ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ไขปิด รีโมทจะเป็นระบบ เป็นอินฟราเรดนะครับ ก็คือต้องยิงตรงไปที่ตัว นาฬิกาเท่านั้นนะครับ ปุ่มในรีโมทจะมีทั้งหมดห้าปุ่มลักษณะนี้นะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่ม snooze กับ alarm นะครับ ถ้ามีการปลุกเรากดปุ่มนี้มันจะเป็นระบบ snooze นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะดูเวลาปลุกเรากดตัวนี้ค้าง มันจะบอกเวลาปลุกไว้ให้นะครับ อันนี้เราตั้งปลุกไว้ที่เที่ยงห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งปลุกกัน อตอนนี้สมมุติมันบ่ายสองบ่ายสองยี่สิบหกนี่ไป ปุ่ม hour จะเห็นว่ากดไปจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปุ่ม minute เช่นกันนะครับ ถ้าเราต้องการตั้งเวลานะครับ ให้กดปุ่ม time time ค้าง ต้องการตั้งเวลาให้กดปุ่ม time ค้างกด hour เห็นไหมฮะ ต้องการตั้งนาทีกดปุ่ม time ค้างกด minute นะครับ อันนี้คือการใช้รีโมทจะต่างจากที่หลังเครื่อง หลังเครื่องเราสามารถกด hour กับ minute ได้ตรงๆ ถูกไหมฮะ ถ้าเป็นที่รีโมทให้กดปุ่ม time ค้าง กด hour กด time ค้าง กด limit ให้กด minute นะครับ เป็นการตั้ง เวลา อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นปุ่ม alarm on off นะครับ alarm off เห็นไหมฮะ alarm on alarm off นะครับ แล้วถ้าเกิดกดปุ่มนี้กับปุ่มนี้ เห็นไหมฮะ เปลี่ยน เซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์เห็นไหมครับ นะฮะ ถ้ากดปุ่มนี้ค้าง ปุ่มบนสุดเนี่ยนะค้างแล้วมากด temperature นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นฟาเรนไฮต์ เห็นไหมฮะ กับเซลเซียสนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะตั้งปลุกเราทำยังไงนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผม alarm on ไว้นะครับ alarm on ไว้ อ่ะ แล้วเราต้องการจะตั้งปลุกที่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีทันไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะฮะ ยี่สิบ อ่ะ กด alarm ค้าง แล้วกด ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสามใช่ไหมฮะ เราตั้งเป็น ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่ น่าจะทัน เอาละครับ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงปลุกกันกันนะครับ ผมวางไมค์ไว้ใกล้ๆ จะสังเกตว่าเสียงมันมีดังขึ้นเห็นไหมฮะ เสียงจะมีดังขึ้นลักษณะนี้เป็นสี่ระดับ นะครับ เป็นสี่ระดับขนาดนี้นะฮะ ถ้าเราต้องการกด snooze เรากดตรงนี้ ปุ่มนี้นะฮะ snooze กด ป๊อปอ่ามา snooze ทีนี้มัน snooze เนี่ยจะสังเกตว่าสัญลักษณ์ alarm มันยังกระพริบอยู่ แสดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะกลับมาใหม่นะครับ เพราะเรายังไม่ได้ปิด alarm off นะฮะเดี๋ยว อ๋ออุณหภูมิไม่ได้เสียนะฮะ สามสิบจุดห้า เนี่ย <laughs> ผมไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ <laughs> ปกติค่าอุณหภูมิที่อยู่ใน ในเครื่องนาฬิกาลักษณะที่เป็น LED เนี่ยมันมันค่อนข้างจะเพี้ยนสูงอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าตัว ตัวจับอุณหภูมิเองเนี่ยมันก็อยู่ภายในตัวเรือนนาฬิกา และตัวเรือนนาฬิกามันเสียบไฟมันใช้มันมีความร้อนอยู่ มันก็เพี้ยนร้อนอยู่แล้วนะครับ นิดหน่อย เอาละเดี๋ยวดูกันว่ามันจะกลับมา ปลุกทีตอนเวลาสักกี่นาทีนะครับ ระยะของตัวรีโมทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เมตร สี่ถึงห้า เมตรนะฮะเต็มที่ ระยะที่อยู่ในห้องนะฮะแต่ปกติก็ควรจะชี้ไปที่ตัวนาฬิกานะครับเนี่ยสังเกตว่าจะมีไฟเหมือนอินฟราเรดทีวีเหมือนรีโมททีวีปกตินะครับ ระยะการยิงรีโมทก็ประมาณนั้นนะครับ อ่าสามนาทีแล้วนะครับ ประมาณสามนาทีละ ผมจะปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถหลับต่อได้อีกสักกี่นาทีนะ <laughs> ก่อนจะปลุกอีกรอบ นาฬิกาตัวนี้นี่สามารถตั้ง ไว้บนหัวเตียงก็ได้ จะแขวนผนังปกติก็ได้นะครับ เพราะเพราะระยะการมองเห็นก็ ค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถปรับแสง หน้าจอ LED ให้มันอ่อนลงได้นะครับ ก็ เป็น แสงที่ไม่ได้สว่างมากนักนะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดู อันนี้คือไฟห้องปกตินะฮะ โต๊ะผมจะค่อนข้างมืดนิดหนึ่ง จะเห็นว่าตัวตัวแสงมันก็ก็ไม่ได้สว่างจ้าถึงขนาดแบบทำให้รอบๆเป็นสีฟ้านะครับ ไม่ได้ถึงขนาดจะทำให้มันแยงตานะครับ เอาละครับ มันก็กลับมาปลุกอีกครั้งนะครับ ด้วยเสียงเดิม ปลุกด้วยเสียงเดิมนะครับ มันก็จะมีการ extending หรือว่าเสียงไล่เสียงที่มันดังขึ้นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ จนกระทั่งเราจะมา กด snooze อีกครั้ง ก็มันก็จะเว้นไปประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที เมื่อเมื่อสักครู่น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบ นาทีนะครับ แล้วมันก็จะดังอีกรอบนะฮะก็ลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้จะจะกด alarm off เลยนะครับ นี่ฮะกด Alarm Off เสร็จแล้วตัวปลุกก็จะหายไปนะครับ เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จ นะครับ Alarm Off นะฮะ ก็โดยรวมในการตัวนี้ก็ค่อนข้างจะทำงานใช้งานง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก หลายๆคนผู้สูงอายุเอ่ยเด็กเอ่ยก็น่าจะพอจะใช้งานได้นะครับเหมาะสำหรับแขวนไว้ในห้องรับแขกห้องนอนก็พอแขวนได้เพราะตัวสีหน้าสีของไฟเองเนี่ย เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าก็ เป็นสีที่ค่อนข้างจะสบายตาในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับได้ตามความต้องการของ ของหลายๆบ้านนะครับอยากจะเป็น สิบสอง hour ยี่สิบสี่ hour ก็ปรับได้นะครับ มีการแสดงอุณหภูมินะฮะแถมยังปลุกได้อีกนะครับ ก็ เหมาะมากฮะสำหรับการใช้ประจำบ้านนะครับ โอเคให้ดูด้านด้านหลังอีกรอบ อ่ะนะครับตั้งได้แขวนได้นาฬิการุ่นนี้ งั้นก็วันนี้ขอจบการรีวิวนาฬิการุ่นนี้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ